สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยว เน้นบอลตัวเดียว วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างแซมล็อกโรเวอร์พบกับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรานะครับเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปพบกับฟอร์มของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมาหกนัดหลังสุดนะครับเริ่มกันที่แซมล็อกก็มีชนะด็อกเฮด้านะครับหนึ่งต่ออ่าเสมอด็อกเฮด้าหนึ่งต่อหนึ่งชนะคัส ดันคัสสามต่อหนึ่งอ่าแพ้สโลวานบาติตลาวานะครับสองต่อศูนย์ชนะบาติตลาวาสองต่อหนึ่งแล้วก็ชนะเดอรี่ซิตี้สี่ต่อสองและครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับก็ชนะกัสเวยูไนเต็ดนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของทีมเยือนครับเซนต์แพทริกครับก็ชนะฟินฮามสี่ต่อหนึ่งเสมอวอเตอร์ฟอร์ดหนึ่งต่อหนึ่งแพ้โบฮีเมียนสามต่อสองชนะเดอรี่ซิตี้หนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ชนะด็อกเฮด้านะครับสองต่อศูนย์และครั้งล่าสุดครับก็ ชนะ อ่า เบวันเดอร์เบวันเดอร์เลิศนะครับ หกต่อศูนย์ครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูซะหน่อยก็เป็นแชมล็อกชนะสองต่อศูนย์นะครับเสมอกันศูนย์ ศูนย์เสมอกันศูนย์ ศูนย์ เสมอกันศูนย์ ศูนย์แล้วก็เสมอกันหนึ่ง หนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันวันที่เก้าเดือนห้าปีสองหนึ่งนะครับก็เป็นแซมล็อกชนะเซนต์แพทริกนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ลงเตะมาแล้วนะครับก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้วยี่สิบนัดชนะสิบสองเสมอห้า แพ้สามได้สามสิบสี่เสียสิบเจ็ดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับหนึ่งของตารางขณะนี้นะครับส่วนเซนต์แพทริกนะครับทีมเยือนลงเตะมาแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบสองเสมอห้าแพ้สี่ได้สามสิบห้าเสียยี่สิบมีสี่สิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสองของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาวันนี้ออกมาเป็นอย่างไรแล้วจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคาออกกันอีกทีก่อนนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้แซมล็อกนะครับเป็นต่อครึ่งลูกขาวครึ่งบวกเก้าสิบแปดอยู่ต่อแซมล็อก ก็ได้เก้าสิบสองเสียเต็มครับอยู่รองเซนต์แพทริกได้เต็มเสียเก้าสิบแปดนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งลบห้าครับสองลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งลบแปดแปด ต่อสูงได้เต็ม อ่าเสียเก้าสิบหกอยู่รองต่ำก็ได้แปดแปดเสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้แซมล็อกเป็นต่อปอปอลบเจ็ดเก้านะครับปอลบห้าก็ อยู่ต่อสูงครึ่งแรก ได้เต็มเสียแปดเก้านะครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เจ็ดเก้าเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ มีละสองราคานะครับ ของครึ่งแรกก็เปิดมาที่หนึ่งลูกลบห้านะครับลูกลบเจ็ดสองอยู่ต่อสูง ได้เต็มเสียแปดสองครับครึ่งแรกนะครับอยู่ต่ำก็ได้เจ็ดสองเสียเต็มนะครับนี่คือราคาสี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แจ้งไว้ให้ก่อนนะครับสี่สิบห้านาทีอันนี้ฝั่งซ้ายมือก็คือเก้าสิบนาทีนะครับ ครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับเคยไลน์มาถามอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าอาจารย์ หาว่างๆก็ฝากดูน้ำให้ด้วยนะครับแจ้งหน่อยว่าราคาน้ำดูกันอย่างไรนะครับอาจารย์ก็แบ่งไว้ให้ทางขวามือก็คือสี่สิบห้านาทีได้เสียนะครับได้เสียเลยนะครับครึ่งแรก ส่วนฝั่งซ้ายมือก็คือเก้าสิบนาทีครับถึงได้เสียกันนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองเซนต์แพทริกไปดีกว่าครับคู่นี้จากราคาออกมานะครับครึ่งลูกเปิดถือว่าวัดเลยนะครับกับสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาเสมอจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นแชมร็อกชนะได้สองที่เหลือก็เสมอกันสี่ครั้งเลยนะครับกับราคาสูงอ่าสูงต่ำเปิดที่แค่สองลูกควบสองลูกครึ่งเองนะครับ ก็ บอลคู่นี้อาจารย์มองว่าน่าจะมีโอกาสเสมอกันในเวลาเป็นไปได้เยอะเลยนะครับอาจารย์จึงเลือกมองว่า ให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้กับราคาครึ่งลูกนะครับทั้งสองคู่ก็เป็นทีมจากหัวตารางทั้งคู่เลยนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองติดกันเลยนะครับ อาจารย์จึงมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะเสมอกันในเวลาทำอะไรกันไม่ได้ก็เป็นไปได้เยอะทีเดียวนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองเซนต์แพทริกไปดีกว่าครับวันนี้ สรุปผลเคนโดโชว์เดี่ยววันนี้นะครับอาจารย์เลือกให้ลองเซนต์แพทริกไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนใครที่ชอบบอลสูงต่ำหรือจิ้มบอลสูงต่ำนะครับอาจารย์เลือกว่าให้ลองต่ำไปดีกว่าครับคู่นี้โอกาสที่จะเสมอกัน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ในเวลาเป็นไปได้เยอะเลยนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองเซนต์แพทริกและก็ให้ลองต่ำไปครับคู่นี้รับทรัพย์แน่นอน อ่า ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับหรือว่าใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี และได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือว่าใครจะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้า ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับหรือใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่เคนโดโคตี้นะครับหรือใครอยากติดตามอาจารย์ที่หน้าแฟนเพจก็ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันครับหรือทีเด็ดหลังโกรายวันครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับกด ติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ